กองบัญชาการทหารบกนี่ หลายท่านมีตำแหน่งลูกจ้าง ในทหารชั้นประทวนในทหารสัญญาบัตรฝ่ายเสนาธิการ การดำเนินชีวิต ขออย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิต มีสองเรื่องที่ ที่แม่ทัพอยากจะ ฝากพวกเราไว้หนึ่งหน้าที่ของพวกเรา สอง คุณธรรม จริยธรรมประจำตัวพวกเราณเวลานี้ศักดิ์ศรีของทหาร มันขึ้นมา มันมาแล้วมาอยู่กับพวกเราแล้ว ศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทย ที่จะซื่อสัตย์สุจริต ร่วมกันปกป้องประเทศชาติมันขึ้นมาแล้ว เรา จะทำอย่างไร ในหน้าที่ที่เราทำอยู่ เราจะรักษาสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร แม่ทัพ ไปบรรยายมีคนเดียว หมดแรง ไปไม่ทั่วถึง ก็ด้วยพี่น้องประชาชนทำสื่อทำติ๊กต็อกช่วยกัน โดยความสมัครใจ มันถึงเป็น สิ่งที่พวกเราได้เห็น ในสื่อทุกวันนี้นั่นคือ ปรากฏการณ์ของความดีของคนในชาติที่ช่วยกัน บางครั้ง ปวดขาเพราะ พี่น้องคนไทย ก็อยากไปมาถ่ายรูปกับแม่ทัพ เขาดีใจที่ได้เจอ เขาอาจจะมองว่าแม่ทัพเป็นคนดีในสายตาเขาเป็นคนซื่อสัตย์เสียสละ เขาอยากถ่ายรูปเขาอยากมาอยู่ใกล้ แม่ทัพไม่ได้คิดอย่างอื่น อยากให้เขาถ่ายรูปทุกคน ไปบางมหาวิทยาลัย น้องๆ สามพัน คน ถ่ายรูปทุกคนในท่ายืน แต่แม่ทัพก็ต้องยอม เพราะ เราทำเพื่อประเทศชาติ แม่ทัพคือสัญลักษณ์ของความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ในห้วงเวลานี้ ใช่หรือไม่ คิดอย่างนั้น เรายืนยืนเพื่อประเทศชาติไม่ได้ยืนเพื่อตัวเอง ตัวเองก็ไม่ได้หล่ออะไรมากมาย แต่น้องเขาถ่ายรูปแล้วเขามีความสุขเราก็อยากให้เขาถ่าย แล้วเราก็กลับ แต่สิ่งที่เขาได้นั้นก็คือ มันเหมือนกับ เขาหาคนแบบนี้มานาน ใช่ไหม มันหายากขนาดนั้นใช่หรือไม่ แล้วพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบก รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ญาติของน้องๆที่สละชีพเพื่อชาติวันนี้ด้วย พวกเรา ขอให้ได้ช่วยกันเป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะขับเคลื่อน ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้ ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ให้เกิดความเข้มแข็งตราบนานเท่านาน ทำอย่างไร หน้าที่ ทุกคนทำหน้าที่ที่สุจริต ตรงไปตรงมา นึกถึงส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ช่วยเหลือ เพื่อนร่วมชาติช่วยเหลือ คนไทยร่วมกัน ในสิ่งที่พวกเราช่วยได้ มีจิตใจเมตตา ต่อคนอื่น เสียสละ และรับผิดชอบหน้าที่ตนเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริต